สวัสดีครับ พบกับผมนายแว่นจาก channel นายแว่น วันนี้เราจะมา บอกรหัสคูปองสำหรับวันนี้กันนะครับ รหัสคูปอง เน็ตช้า ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ รหัสคูปอง เกมเศรษฐีวันนี้ นี่ครับมาใส่รหัสคูปองกัน เป็นรหัสคูปองอีเวนต์วันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมได้แล้ว อ๋อเน็ตช้ามาก โอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม ใช้เน็ตโทรศัพท์ เน็ตใกล้จะหมดละ แบตก็ใกล้จะหมด รีบอัดคลิป แบตเหลือ17ครับ อ๋อ เน็ตช้า เน็ตช้า เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับแป๊บนึง รีบเถิดรีบเถิด โอ้ช้า เดี๋ยวผมเอารหัสไว้ใต้ลิงก์นะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงไม่ชัด พอดีเจ็บคอนิดหน่อยครับ มาแล้ว ตัวอีเวนต์ใหม่ผมก็ยังไม่ได้อยู่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มาเถิดพี่ อ๋อ อะไรเนี่ย ไม่เอาดิไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอา อย่าทำแบบนี้เน็ตจ๋า มาแล้วครับ นี่ครับลูกบาศก์รายวัน วันนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงเปิดลูกบาศก์ก่อนได้อะไร ลูกบาศก์ลายครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยครับ ยอมเสียเพชรเลยครับ ได้อะไรเพื่อนๆได้อะไรกันอย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ ผมไปจริงๆละบ๊ายบายโอ้ได้กากมากบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ